ผมเกินพลาดอะไรเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนครับคุณยายก่อนเร็ว
สวัสดีแม่แม่ FC ครับ
ไอ้นี่
สวัสดีครับก้อนลูกสวัสดีครับโอ้โอ้
ครับ เสียง ลงไปครับ
สวัสดีครับเออเอ๊ะ
ครับก่อนเสียง
<laughs>
ชุดหล่อชุดหล่อนี้
สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ
อันนี้ชุดหล่อครับวันนี้
คือแต่งตัวรอแท้ สิไปใสครับ
มันเกิดผู้สาวครับ
วันเกิดผู้ใดพี่แก้วตาบอก โอ้สิไปท่านเขาบอล่ะนี่ ฮะ ว่ามันเขาเริ่มเหรอตี ท่านบอท่านบอ ไปแล้วมิ่งไปแล้วมิ่งจะเฝ้าไปมิ่งจะเฝ้าไปเพราะ คุณตายังเจ็บอันนี้อยู่ลูกจะเฝ้าไป โอ้ยน้ำอย่างดีมีของกินไปได้เมิด
ครับก่อนครับ
ถ้ามีของกินผมไปได้เมิดครับ <laughs> เอะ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 
ครับยังครับยัง
เอะ เอ้าโอ้
ครับผม
ขอเสียงแน่ครับเออ <laughs> ก็ได้ใส่สุดงามแท้เนาะนี่เนาะ โอ้ยเนาะ ปะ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  <laughs> โอ้ยเนาะ เมาทั้งแม่ทั้งลูกนั่นละสุดยอดเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่วนา
ปาเลยปาเลยปา
ชนะภัยนะคะ ส่งสุดรอๆมาให้มิ่งเนาะครับเนาะ
ครับเสียคุณแม่วนาชนะภัยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับก่อนครับก่อน
ขอบคุณครับรอๆครับรอๆเท่ๆครับโอ
ครับครับ เชียง้
เอ็กเอ็กเอ็ก
มัดนี่
ได้เมิดถ้าว่ามีของกินถ้าว่าบ่มีของกินอะแล้วรถละเจ้า
แม่นบ่อีหลีบ่
เอ้ย
อีหลีบ่
รอลงไป
ผมมันเป็นคนจังสันแม่นบ่แม่นบ่ครับ บอกกันแม่นบ่ แม่นบ่
ได้แน่บ่ได้แน่ครับ
แม่นบ่
ให้อยู่จังสี่เด้อชุดเด้อ ให้อยู่จังสี่ไปเรื่อยๆเด้อ แม่ก็โอ้แม่ก็งามโพดน่ะแม่เปิดแม่ <laughs> อย่าดึงชุดแม่เด้อ
ยังครับก่อน ครับไปดิครับไปดิครับเสียง
ครับก่อนครับเสียงก่อนครับ
ครับดีๆ
โอ้
ครับเอา
เอ๊ะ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 
ครับไปดิ ครับเสียง ครับเสียง
เสียงรอๆนะครับเสียงรอๆเสียงแน่ครับ
ครับเสียงครับเสียงครับเสียงเสียง
เอะ <laughs> เอะ บ่เชื่อ <laughs> เออใส่ไป เออ งามโพด งามคือเก่าหั่นล่ะ ชุดเก่าเขาก็มีเด้เขาสิใส่ได้บ่บุชุดเก่าเขา
ที่ถือว่าแรงงานนะ อยู่ใส่บุญ
โอ้อยู่นี่ล่ะในลังนี่ล่ะนี่ เจ็บไว้อยู่ซักไว้เจ็บไว้แล้วเพิ่นบ่ทันได้ออกงานจักเที่ยเนาะ สาวน้อยบ่ทันได้ออกงาน หมาตัว หมาสีดำผู้ใดนั่นเจ้า โอ้ แม่นตัวผุ่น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 มีอันนี้ข้อผุ่นปอกข้อผุ่น โอ้ยโอ้ยมิ่งบอกว่าแม่คือสวยแท้แม่ ชุดแม่คือสวยแท้เบิ่งพ่อเป๋าเป็นคนใส่ให้พุ่นอย่าดึงผ้าแม่เด้อขาดเด้ รอครับรอ มาทางนี้มิ่งมิ่ง อ๋อดึงหลบดอนดึงหลบดอนหยุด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 อย่าดึงลูกอย่าดึง เบิ่งเบิ่ง ปกตาเขาเด้เนาะ ปกตาเขาขึ้นสูงๆแน่ <laughs> เคียงเคียงตา ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น งามๆหล่อๆแน่ครับเอ้ย เท่ๆแน่ หล่อๆครับเท่ๆครับ
เอาเสียง
ดึงดึงแล้วก็ดึง ดึงมาทั้งโอ้โหกินแน่กินแน่
ต้องจ้องเข้ามาบอเนาะต้องตรงนี้ครับลองจ้อง อย่าครับก่อนครับเสียง ครับเสียง
เออโอ้ โอ้ยเนาะ เนาะเออ
ครับเสียง
หนหวยแล้วซ้ำสิได้กินเนาะ แอะ <laughs> แอะครับแอะ
ไปไป ไปไปมานี่มานี่มา นี่มามามา
เตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวแล้วครับ
พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไหมครับพร้อมไหมพร้อมไหม
<laughs>
พร้อมไปถามนี่ ไปไปนี่มา มามานี่เอาเอ็น
ผมพร้อมก่อนครับผมพร้อมก่อน
มานี่มา
ว่าแม่นหมู่เพิ่น
กินนะครับอันนี้
ไปฮอดอันกินแล้วบ่ปานนี้
ที่จะบอกหน่อยรับไปเลยเนาะ
ลูกชายผู้ใดน้อมารอมาเทแท้น้อครับน้อ
มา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 ดึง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 
รอครับรออย่าดึงนะลูกหลานอย่าดึงอย่าดึง อย่าดึงครับอย่าดึง
ดึงดึง เอา เดี๋ยว โอ้
เฮาครับเฮาแบบใดน้อนี่น้อเฮาครับเฮานี่น้อ <laughs> โอ้ยแม่ก็ได้ชุดงามคักว่าแม่ก็ได้ คุณตาก็เตรียม พูดเฮ็ดหยัง <laughs> เตรียมเสบียง ไปให้ลูกสาวกินนำทาง ตามสิไปถึงเนาะ จับปูใส่ดงจับปูใส่ดง มัดดีๆมัดดีๆหล่อๆเลยครับมัดหล่อๆเลยครับ เอากินให้อิ่ม ตุนไปนำทาง เอ้ยพระเอกพระเอก พระเอกใส่ชุดรอออกงานหน่อยเด้อครับเด้อผมจะไปแล้วครับ ปานนี้หมู่เพิ่นอันนี้ละวะนี่
อิ่มแล้วเพิ่น
ปานนี้หมู่เพิ่นกินกันละวะ
กล้องอยู่นี่
คุณเดียวกล้องเจ้า เจ้าอ่ะ
อยู่เทิงบ่
เอา
เอามาให้เขา เอาไม้มาให้เขาเป๋าเขาใส่ ถือเอาเลยถือทั้งหัวนั่นล่ะ พุ่นอยู่พุ่น พุ่นแหม่อันนั้นแหม่ ไม่กันสั้นเบาติ ไปละเด้อครับเด้อก็ขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะแม่แม่ FC ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ